Reach to the sky その果てに何かがこのデタラメな現実をつないでいても、あの空掴むまで離さない。栄光岩の行方に沿って。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Cat Fantasy นะครับผมทาสแมวกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำในส่วนของตัวระบบคาเฟ่นะครับผมหรือสถานที่ที่จะทำให้เราเนี่ยอุ่นใจไปกับน้องแมวทั้งหลายที่เราทำการฟูมฟักแล้วก็เลี้ยงน้องมานั่นเองนะครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะระบบต่างๆนะครับผมซึ่งในส่วนของการ ที่ นอกจากเราจะมีความสวยงามให้ตึงตาตึงใจในการเอาน้องแมวเนี่ยมาช่วยขายของเปิดร้านค้านะครับผมมันยังมีในส่วนของการ แข่งขันการทำยอดเพื่อเราเนี่ยได้เพชรไปสุ่มกาชาด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาอธิบายอย่างหมดเปลือกเลยในส่วนของตัวระบบต่างๆของคาเฟ่ว่าช่วยอะไรบ้างเราได้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว feature หลักกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วในส่วนของตัวระบบต่างๆนะครับผมซึ่งก็จะมีในส่วนของตัว Manager นะครับก็คือคนขายของคนแคชเชียร์นั่นแหละนะคะก็สามารถเลือกได้หนึ่งคนแล้วก็เลือกได้ staff อีกสองอีกสามคนนะครับผมซึ่งตัว staff เนี่ยก็จะมีค่าพลังงานความเหนื่อยด้วยนะซึ่งถ้าเกิดค่าพลังงาน combat หมดเนี่ยหมดนะครับผมซึ่งเราก็ต้องเอาน้องไปพักฟื้นนะครับผมซึ่งการพักฟื้นเนี่ยก็จะใช้ร่วมกันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการส่งของหรือว่าจะเป็นให้น้องแมวเนี่ยไปส่ง Delivery อย่างส่งของหรือว่าจะเป็นในส่วนของการยืนขายแคชเชียร์นะครับผมใช้ในหมวดเดียวกันเลยนะครับก็คือการเพิ่มตรงนี้ครับ การให้อาหารน้องแมวนั่นเองซึ่งสามารถกด dispatch ได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถกด auto set เข้าไปได้นะครับผมหรือเพื่อนๆอยากจะรีบใช้งานน้องนะเพื่อนๆสามารถกดคำว่า quick นะครับผมเพื่อทำการป้อนอาหารให้กับน้องแมวได้นะครับผมและก็เพื่อที่น้องแมวของเราจะได้กลับมามีแรงทำงานอีกครั้งเนาะก็สามารถคลิกลากเข้าไปได้เลยนะครับผมเห็นไหม นะครับผมเป็นต้นนะครับผมประมาณนี้นะหรือนะครับผมจะมีในส่วนของตัวนี้ครับนี่ tip staff นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการสามารถเลือกนะครับผมตัวน้องแมวเข้าไปทำการพักผ่อนได้นะฮะก็เผื่อแบบมีตัวเยอะแล้วเราแบบอยากใช้ตัวนั้นตัวนี้ก่อนนะฮะสามารถเลือกได้เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่อยากกด auto ซึ่งบ้านน้องแมวก็จะมีทั้งหมดสามหลังนะฮะก็จะปลดล็อกตามค่าในส่วนของตัวเลเวลคาเฟ่ของเราเนี่ยยิ่งคาเฟ่เราสูงก็จะยิ่งปลดล็อกได้มากขึ้น นะครับผมอ่ะต่อไปก็จะมาดูในส่วนของตัวอัปเกรดคาเฟ่หรือว่าเลเวลคาเฟ่ของเรานั่นแหละนะครับผมซึ่งการอัปเกรดนะฮะมันก็จะมี ส่วนนะครับผมให้เราทำภารกิจเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือมี get สี่สิบห้าทิปอะไรก็ว่าไปนะครับอัพกงอัปเกรดในส่วนของอื่นๆนะครับผมและก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตัว อี เอ็กซ์ พี ในการขายของนะซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยก็จะได้รับทั้งการส่งของ Delivery นะครับผมแล้วก็การขายของแล้วก็ทิปต่างๆจากลูกค้านะฮะจะได้มาจากทุกส่วนในนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปทำได้เพื่อทำให้ร้านแมวของเราในเป็นมิชลินระดับ ห้า ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Star Level Bonus นะครับซึ่งแต่ละดาวเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มมานะครับเป็นเพชรฟ้าเพชรม่วงเอาไปเปิดกาชากันได้นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวสมุดอัพ skill ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมในส่วนนี้ ซึ่งนะครับผม ในส่วนของตัวระบบอื่นๆ มันก็จะจัดแจงแยกออกมานะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเหมียวนะครับผม install หรือว่าเมนูประจำวันนั่นเองเราสามารถกด auto add เข้ามาได้เลยถ้าเกิดเรามีเมนูเยอะนะฮะแล้วก็ตั้งขายไปเลยครับว่าเซตนี้เราจะขายทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับผมก็ขายไปเลยสามร้อยหกสิบชิ้นนะครับผมก็จะใช้เวลาเซลล์นะครับผมทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงในการขายนะครับผมเนี่ยผมก็ใส่ไปเลย ของหมดเราก็ต้องมาเติมด้วยนะครับไม่มีการเติมของให้อัตโนมัติเนาะ นี่สามารถกดในส่วนของตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่ะ future เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Quick Sale ซึ่ง Quick Sale ก็อารมณ์เหมือนการ skip ด่านนะฮะแล้วก็สามารถ skip ของได้เลยซึ่งหนึ่งใบนะครับผมหนึ่งใบ Voucher เนี่ย Quick Quick Sale Voucher เนี่ยเราจะสามารถขายเมนูได้ทั้งหมดสิบเซตนะครับผมก็กดรูดไปเลยสามสิบหกใบมันก็จะรูดไปเลยครับสามร้อยหกสิบ แค่นี้เราก็จะขายของหมดภายในครั้งเดียวเลยแล้วก็เติมของต่อแล้วก็ขายของต่อ อันนี้ก็จะเป็นวิธีทางลัดนะครับถ้าเกิดเรามีตั๋ว Voucher Quick Sale ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็สามารถมาใช้ได้แล้วก็ของที่เราขายทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของตัว billing report นะฮะหรือว่าบิลต่างๆของเราเองนะฮะก็จะเป็นทองนะครับผมทั้งหมดหนึ่งล้านสองนะฮะแล้วก็มีทิป สี่พัน นะฮะแล้วก็ อี พี อีก สี่หมื่นแปดพัน นะฮะสามารถกดรับได้เลยนะฮะแล้วก็จะได้รับมานะครับผมแล้วก็คาเฟ่คาเฟ่เราก็จะได้เติบโตยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็เงินกับทิปแล้วก็ไปแลกของรางวัลหรือว่าใช้อัพอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะคล้ายกับระบบ idle นะฮะก็จะเอาตัวของน้องเหมียวนะฮะคาโตะนะครับผมเอามาใส่เพื่อทำการปล่อย idle นะก็จะได้รับพวกของวัตถุดิบต่างๆนะครับผมวัตถุดิบเมนูต่างๆที่เราจะได้นะครับผมก็พวกปงพวกปลาซอสอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็สมุด อี พี เล็กๆน้อยๆนะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถไปต่อยอดเมนูของเราได้นั่นเองนะครับผม และต่อไปครับก็จะเป็นเมนูนะครับผมต่างๆเนาะก็จะมีคาโตะเนาะที่อยู่ในนี้ที่เราสามารถหาใบตรงนี้นะครับผมเป็นคาโตะ ticket นะครับผมสามารถมาสุ่มกาชาหาคาโตะดีๆมาใช้งานได้นะครับผมแล้วก็จะมีระบบผสมผสมอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกเรื่องระบบของตัวน้องแกแยกต่างหากแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้อ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับทิปนะครับผมนี่ตัวของทิปนะฮะเราสามารถแลกร้านค้าได้เลยก็จะมีเนี่ยแลกเพชรนะครับผมใช้ หกพัน นะครับผมแล้วก็จะมีแลกนี่เลยครับ Flower of Life นะสามารถเอาไปอัปเกรด costume ได้แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ Fitness Net อ่า Fishing นะครับผมใน ticket ก็คือตั๋วตกปลานั่นแหละนะครับผมประมาณนี้เนาะ และก็เรานะครับผมเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตัวตกแต่งร้านนะฮะซึ่งระบบตกแต่งร้านก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะถ้าเกิดยิ่งเราตกแต่งสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็จะได้ลูกค้านักหน้าหลายตาขึ้นมายิ่งขึ้นต้องมีแต้มความสวยงามด้วยนั่นเองนะครับผมและก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับผมระบบนอกเหนือจากคาเฟ่ก็คือระบบนี่เลยครับ เรียกได้ว่ามุมมองของตัวเราสามารถมาเสิร์ฟคุยกับลูกค้านะครับผมนี่สามารถเข้ามาคุยกับลูกค้าได้เลยนะฮะลูกค้าต้องการอะไรนะครับผมเราก็เสิร์ฟเมนูเข้าไปเลยนะครับผมซึ่งการเสิร์ฟเมนูต่างๆให้กับลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของตัวทิปนะฮะแล้วก็ อี พี ต่างๆนะครับผมและก็จะได้รับในส่วนของการปลดล็อก achievement นะของลูกค้าแต่ละคนด้วยว่าเขามากินอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมและอีเวนต์ต่างๆที่เราเจอในการเจอลูกค้าว่าลูกค้ามาเนื่องในโอกาสอะไรอกหักหรือว่าเอ้ยนัดคุยกับแฟนอะไรก็ว่าไปนะครับผมประมาณนี้ก็มีกิจกรรมได้ทำเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็กดตัว P นะฮะหรือว่ากดนี้ก็จะมีสอนนะครับผมในส่วนของตัวใน พี ซี เนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันอ่ะต่อไปก็จะเป็นระบบซอยย่อยออกมาจากของ คาเฟ่นะครับแต่ว่าใช้ร่วมกันได้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการขนส่ง Express กับส่ง Delivery นั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะมัดรวมเป็นหมวดเดียวกับคาเฟ่เลยแล้วกันเนาะขออนุญาตนะให้เข้ามาที่ในส่วนตรงนี้ครับ คาโตซิตี้ครับซึ่งมันจะมี สอง อย่างในการส่งเนาะก็จะมีในส่วนของตัว Delivery Order นะครับผมกับ Air Express ซึ่ง Air Express เนี่ยมันจะมีระยะเวลาการ cooldown เนาะถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงทุกๆ แปด ชั่วโมงนะเราก็มาสามารถทำเมนู แล้วก็ทำการส่งไปให้กับลูกค้าได้ แล้วก็จะได้รับในส่วนของตัววัตถุดิบหินต่างๆนะครับผมแล้วก็ อี พี ในร้านคาเฟ่แล้วก็ทิปแล้วก็เงินนะครับผมต่างๆนานานะครับผมและก็ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัว Delivery ด้วยนะครับนี่ Delivery ก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วเพราะว่าสอนแต่ช่วงต้นๆเลยก็คือทำอาหารส่งให้กับลูกค้านะครับผมซึ่งสิ่งที่จะได้รับตอบแทนนะครับสำคัญที่สุดนั่นก็คือ ticket ของคาโตะนะครับผมก็คือ ใบสุ่มคาโตะหรือว่าใบสุ่มน้องแมวนั่นเองนะครับผมก็ส่วนใหญ่จะได้จากในนี้ แล้วก็ พวกดอกไม้ที่จะไปอัปเกรด costume ก็จะได้จากในนี้เช่นกันนะครับผมก็คือ key หลักเลยควรส่งให้ครบนะควรส่งให้ครบนะครับผมอย่างละเนี่ยสิบออเดอร์ก็ทำสิบออเดอร์ให้ครบเลยดังนั้นการฟาร์มวัตถุดิบเกมนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเช่นเดียวกันนะครับผมประมาณนี้อ่ะต่อไปอันดับสุดท้ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราทำมาเพื่ออะไรในส่วนของตัวคาเฟ่ยิ่งทำคาเฟ่เติบโตเราได้อะไร มันมีในส่วนของการแข่งยอดขายรายสัปดาห์ครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้ครับ หรือว่าจะเข้าผ่านคาเฟ่ก็ได้นะให้เข้ามาที่เลนนี้ครับ leaderboard ครับผม มันจะมีในส่วนของการแข่งยอดขายรายสัปดาห์ซึ่งทุกๆวันจันทร์เนี่ยเวลารีวันเนี่ยนะครับผมเราจะได้เพชรนะครับผมไปสุ่มกาชาเลยนะได้เป็นเพชรฟ้าที่สามารถเอาสุ่มกาชา limited ได้นะครับผมเป็นรายสัปดาห์เมื่อเราทำยอดขายอย่างตอนนี้ผมทำยอดขายไปที่ที่ติดอยู่ top ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรางวัลที่ผมได้นะครับผมใน top หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คืออะไร นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรซึ่งถ้าเกิดเรายิ่งขายดีเรายิ่งขยันเล่นนะครับยิ่งอัปเกรดร้านได้สูงๆยิ่งขยันส่งของ Delivery แบบลูกค้าหลายๆออเดอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะลูกค้าจะมีแบบแปดออเดอร์สิบออเดอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทำเลเวลมงเลเวลเมืองให้มันมากขึ้นเราก็จะปลดล็อกลูกค้าดีๆขึ้นมาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เราก็จะได้เพชรเยอะยิ่งขึ้นถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำแบบ top ร้อยได้ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ผมบอกเลยว่ารายสัปดาห์เพื่อนๆคุ้มมากๆนะครับมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยเอาเพชรไปต่อยอดการสุ่มกาชาได้อย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง key หลักปัจจัยนะผมแนะนำนะเชียร์ที่สุดนั่นก็คือพยายามส่งในส่วนของตัว Air Express เนี่ยนะครับผมให้ครบนะครับผมวันละสองครั้งนะวันละสองครั้งเราให้ครบแล้วก็พยายามดันในส่วนของตัวร้านให้ดี นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว Delivery เนี่ยก็พยายามส่งเท่าที่ส่งไหวนะครับก็ลูกค้าจะออเดอร์มากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับเราทำ quest เมืองสำเร็จ quest เมืองคืออะไรนะขออนุญาตแถมนิดนึงแล้วกันนะฮะ quest เมืองก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับอย่าง Central Disney เนี่ยเห็นไหมเหยาโฉเนี่ยเห็นไหมคือไอ้พวกเมืองพวกนี้ครับเราสามารถเข้ามาที่เมืองครับแล้วก็ เข้ามาทำ quest เมืองได้ก็อยู่ที่มุมด้านซ้ายล่างนะอย่างนี้ผมก็เมืองเลเวลสี่นะผมก็ทำ quest เมืองให้หมดนะครับเพื่อทำการอัปเกรดเลเวลเมืองนะแล้วก็เราก็จะได้ปลดล็อกอะไรต่างๆนานานะครับผมในส่วนนี้นะครับผมเป็นต้นโอเคนะครับสำหรับใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกัน เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับผมโอยาซึมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全てこいて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。